อันนี้อึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวพ่อจะพาหยอดตรงนี้ หยอดนี้ ทุกคนเบิงให้กำลังใจน้องเพชร น้องพลอยด้วยนะครับ ขอให้ได้คนละหนึ่งตัว
เดี๋ยวเลื่อนกันเลย
เฮ้ย ได้ได้ได้โอ้โห พอได้จอย โอ้ เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ได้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  อุ้ยโอ้ย
มาได้ซ้
บ่ได้จ้อยเอาอันนี้นี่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  ลองดูลองดูเอาเอาหนูหย่อนหย่อนลงไปอย่างนี้ลูก เออให้พ่อได้เด้อ
โอ้
เอาเอาเอา อึบ เอาเอาอึเอาอุ้ย
ำขามันคือลอยแจ
ตัวดีขามันเลย
โอ้ยเอานี่นี่นี่ เอาเลื่อนเลื่อนเลื่อน เอาตัวใกล้ๆนี่แหละ
เปิดกดรัดแล้ว
โอ้ยไป ไปกดของพ่ออุ้ยอุ้ยอย่ามาได้ยีหลีเถอะ
โอ้ยเกือบ
คือเสียงดังแต่คน คนเนี่ยมึง เดี๋ยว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 นี่นี่เอาอีกมันอยู่มอมอนี่ตรงได้ตรงได้
มันกดก่อน
ที่หลานยังไปกดของพ่อ นี่แหม่มันกำลังสิได้นี่แหม่ อย่ากดอย่ากด
อ่ะลงลงลง ลง
บ่คือดอกเอาเอานี่ อย่ากดลูกอย่ากด อย่ากดลูกให้พ่อ พ่อเอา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 โอ้ย มันขาลอยอยู่เนาะ
เออ
มันเลยสิได้สิได้ยังไงล่ะนี่ เอานี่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  อย่าเป่ากดได้ลูก
เออเออก็น่ารักก็ต้องเทิงกันนะลง
เอากดกดมันนี่กด กดเออ
ได้ปะ
ได้
ได้ปะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยมันสองตัว
เกี่ยวสามตัวกูเนาะ
เอาน้องพลอยมากดเบิ่ง เอาน้องพลอยมากดเบิ่งดู เดี๋ยวพอเลื่อนให้
กดนี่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 
เอาเอาน้องกดกด
กดกด
กด กดนี่ไหมกดนี่ไหมลูก
กดกดกด กดกดเออ
เอาได้ โอ้ สนุกสนาน มันร้อยหนึงแล้วพอได้จักตัว
ตัวนี้เลี้ยงทีมไง
เอา
เออนี่ได้นี่ตัวนี้ได้นี่
ได้ได้โอ้
ตัวไหนมันหนัก
ยเศร้า
มันเกินมันหนัก
เศร้าลูกไปเฮ้า ดวงบ่ดี
ไปซื้อไปซื้อเอาซะ
ไปหาใหม่เฮ้า
ซื้อเอา
ไปซื้อเอาซะ ไปบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายหรือยังบ๊ายบายหรือยังบ๊ายบายก่อน